จังหวัดตราด ชาวบ้านชุมชนบ้านคลองนา ลมว่าวพัดบ้านพังได้รับความเสียหายจำนวนหนึ่งหลัง เมื่อเวลา ห้านาฬิกา ทางเทศบาลตำบลหาดเล็กได้รับแจ้งจากนางทองพันธ์ จำปาหมื่นอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับสอง หมู่ สอง ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ซึ่งพบว่าอาศัยอยู่ริมชายฝั่งทะเล ได้รับความเดือดร้อน บ้านพัง ได้รับความเสียหาย จากนั้นทางเทศบาลตำบลหาดเล็ก รับแจ้ง จึงพร้อมด้วยพนักงานและผู้บริหารเข้าร่วมตรวจสอบ และหาทางช่วยเหลือ และซ่อมแซมต่อไป จากนั้น เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา นายวิจิตร พาพลงาม นายอำเภอคลองใหญ่ พร้อมด้วยนายชาคริต สันรัตน์ ปลัดอำเภอ นางสาวสำราญประสิทธิเวช รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ นาวาโทสุรชาติรอดผล ผบ.ฉกนย หนึ่งแปดสอง นางสาวกิตปภา ประสิทธิเวช นายกเทศมนตรีตำบลหาดเล็ก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นายปิยวุฒิ ประสิทธิเวช กำนันตำบลหาดเล็ก และผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง ตำบลหาดเล็ก ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม บ้านผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลหาดเล็ก โดยมอบเครื่องอุปโภคบริโภค พร้อมเงินช่วยเหลือและน้ำดื่ม ให้แก่นางทองพันธ์ จำปาหมื่น ผู้ประสบวาตภัย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป
ปีใหม่อะนะ
ค่ะในส่วนของพื้นที่ที่ประสบเหตุนะคะ ก็อยู่ บริเวณหมู่สองค่ะ บ้านคลองนาตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะ ซึ่งเมื่อตอนเช้ามืดนะคะ ก็เกิดมีลมพายุค่ะ แล้วก็คลื่นลมแรงนะคะทำให้บ้านของชาวบ้านนะคะ บริเวณส่วนด้านหลังค่ะ ที่เป็นครัวนะคะ กับห้องน้ำค่ะ ได้ทรุดลงไปนะคะ หายไปในทะเลนะคะ ก็ในส่วนนี้ค่ะเบื้องต้นนะคะ ทางเทศบาลตำบลหาดเล็กค่ะ หลังจากได้รับแจ้งนะคะ ก็เร่งเข้ามาในพื้นที่ค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของความเสียหายของชาวบ้านนะคะ ในส่วนนี้ค่ะเราก็คงจะต้องใช้ในส่วนงบประมาณของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ แจ้งไปค่ะ เพื่อเอ่อในส่วนของอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ ให้กับทางเจ้าของบ้านผู้เดือดร้อนค่ะ แล้วก็ในส่วนของอำเภอคลองใหญ่ค่ะ ก็ได้ในส่วนของ เอ่อกิ่งกาชาดนะคะ โดยท่านนายอำเภอค่ะ พร้อมด้วย ท่านนายอำเภอนะคะ ซึ่งเป็นนายกกิ่งค่ะ แล้วก็ทางกาชาดนะคะ วันนี้ได้มามอบถุงยังชีพค่ะ แล้วก็ในส่วนของเทศบาลค่ะ ก็ได้เข้ามาดูแลในพื้นที่นะคะ แล้วก็มอบถุงยังชีพค่ะ เพื่อบรรเทาบรรเทาภัยนะคะ ในครั้งนี้ให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
อยากทราบว่าการใช้งบประมาณเอ่อหลังนี้เท่าไหร่นะ
งบประมาณหลังนี้ก็ เอ่อเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ไม่น่าจะเกิน สามหมื่น นะคะ ในการซ่อมแซมแล้วก็ทำให้ชาวบ้านได้อยู่ได้ต่อไปค่ะ
News24 วิเชียร ม่วงศรี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน